เปิดโฉม 12 สาวงามสุดจึ้ง Miss Earth Thailand 2023 For the Earth Episode 2 ฟาดเดือดโชว์ไหวพริบพันธกิจสิ่งแวดล้อม Mission for the Earth กองประกวด Miss Earth Thailand 2023 For the Earth Episode 2 จัดการประกวดรอบออดิชั่นเพื่อเฟ้นหา 12 สาวงามเข้าร่วมกิจกรรม รอบเก็บตัวที่ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 สิงหาคม 2566 และรอบ final ในวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 นี้ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคม 2566 ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลราชประสงค์กองประกวด Miss Earth Thailand 2023 For the Earth Episode 2 โดยดร.น้องสิริการ อ้นสนกรานต์ประธานองค์กร Miss Earth Thailand ได้จัดการประกวดรอบออดิชั่น Miss Earth Thailand 2023 For the Earth Episode 2 เพื่อเฟ้นหา 12 สาวงามเข้าร่วมกิจกรรมรอบเก็บตัวที่ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 สิงหาคม 2566 และ 5 ใน 12 สาวงาม คือผู้ที่จะครอบครองมงกุฎแห่งเกียรติยศ พร้อมด้วยเงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทค่ะ เริ่มต้นการคัดเลือกด้วยการเปิดด้วยรายชื่อคณะกรรมการรอบออดิชั่น สาวงาม Miss Earth Thailand นอกจากจะมีประธานองค์กร Miss Earth Thailand ดร.ศิริการ อ้นสนกรานต์ยังมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งวงการบันเทิง และวงการขาอ่อนมาร่วมอย่างคับคั่งสำหรับการประกวดจะมีขึ้นอย่างเข้มข้นตลอดเดือนสิงหาคม ที่ผ่านเข้ารอบ 12 คนสุดท้าย จะได้ไปเก็บตัวที่ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 สิงหาคม รอบ preliminary ในวันที่ 30 สิงหาคม 2566 ก่อนจะเดินทางเข้าสู่รอบ final ประกาศผลผู้ที่คว้ามงกุฎ Miss Earth Thailand 2023 For the Earth Episode 2 ในค่ำคืนวันที่ 1 กันยายน 2566 เวลา 19 น.ถึง 23 น.ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลค่ะ
ค่ะ ความรู้สึกใช่ไหม ก็คือแบบก็รอคอยวันนี้มันนานมากนะคะ เมื่อวานตี 3วันก่อนก็ตี 4นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกวันเพื่อเฝ้า ค้นหาโครงการของน้องๆใน Facebook ใน Instagram ต่างๆ แล้วก็ ดูคุณสมบัติแล้วก็ดูความตั้งใจของเขานะคะ เราก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เราเห็นเขาแล้วเราภูมิใจแทนคนไทยทุกคนนะคะ ที่จะได้ ผู้ช่วยหรือว่าทูตสิ่งแวดล้อมหรือว่าผู้ช่วยที่ทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้น ซึ่งถามว่าโลกใบนี้มันดีขึ้น มันจะเกิดประโยชน์ยังไง ก็จะเกิดประโยชน์คนวัยแม่ด้วย วัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรวมถึงวัยของลูกๆเองนะคะ ซึ่งแล้ววันหนึ่งเขาจะขอบคุณพวกเรา เพราะว่าปัญหาโควิดเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากปัญหาสภาพแวดล้อมหรือว่าโลกรวนนะคะ แล้วก็น้องๆหลายคนน่ะก็เห็นปัญหาแล้วรู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหายังไง รวมทั้งความสวยงดงามมาตรฐานสากลนะคะ อย่างที่ประจักษ์แล้วก็ภูมิใจมาก วันนี้ขณะนี้ยัง หัวใจเต้นตึกตักตึกตักดีใจมากที่มี รุ่นใหม่นะคะ มาอยู่กับรุ่นใหญ่นะคะ วันนี้ภูมิใจนะคะ และขอต้อนรับน้องๆทั้ง 12 คนเข้าบ้าน Miss Earth Thailand อย่างเป็นทางการนะคะ
หลังจากนี้โปรแกรมจะเป็นยังไงฮะ
หลังจากนี้นะก็โปรดติดตามเลย เพราะว่าเราจะมีช่วง on-site กับ on ground นะคะ แล้วก็ออนไลน์นะคะ ในช่วง 2 อาทิตย์นี้ที่ก่อนที่เราจะไปเวียดนาม เราก็จะมี 12 13 14 15 ที่เราจะทำ portrait แล้วไปเยี่ยม สถาบันที่เกี่ยวข้องกับด้านสิ่งแวดล้อม แล้วไปทำ CSR ร่วมกันเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ Miss Earth Thailand ปี 2023 ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ หลังจากนั้น เราจะ ไปโดยสายการบินเวียดเจ็ตนะคะ แล้วอยู่ใน ฮอยอันนะคะ เราอยู่ฮอยอันและอยู่ดานังนะคะ ซึ่งไปสถานที่ที่เป็น signature เป็นสิ่งที่สามารถตอบโจทย์ได้ว่าถ้าเรายังจะพัฒนาประเทศของเรา แต่เรายังเขียวได้อยู่ เรายังมีบรรยากาศที่ดีได้ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่ดีได้ด้วยเนี่ย ก็เราไปอยู่ด้วยกันนะคะลูก ตั้งแต่ 21 ถึง 24 สิงหาคมค่ะ แล้วก็กลับมา เก็บตัวที่นี่ค่ะ มีอินเตอร์คอนติเนนตัลราชประสงค์ พร้อมกันนั้นก็จะแวะเวียนไปเยี่ยมสปอนเซอร์ของเรานะคะ ที่ CSR ที่สปอนเซอร์เราแน่นมาก แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แล้วก็อยากเห็นความตั้งใจของน้องๆที่จะ ร่วมไปกับพวกเขา เพราะเขารู้อยู่แล้วแหละ ปัญหามันมีเยอะแยะมากมายที่รอที่จะมีคนรุ่นใหม่ที่เข้าไปเข้าใจปัญหา
อันนี้เก็บตัวที่กรุงเทพเรามีที่พักให้น้องๆไหมครับ
ที่นี่ไงคะ เราอยู่ที่นี่ค่ะวันที่เรากลับมาจากเวียดนาม เราลงเครื่องที่สุวรรณภูมิปุ๊บเราก็เข้าพักที่นี่เลยสำหรับพี่ๆแฟนนางงามทุกท่านนะคะ มีขนมนมเนยอยากมาฝากน้องๆแฟนคลับต่างๆ จากเอากลัวน้องอดก็ส่งขนมน้ำมาได้เลยนะคะ ที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ
จริงๆปีนี้อยากจะผลักดันเรื่องสิ่งแวดล้อมด้านไหนเป็นพิเศษ จุดไหนไหมฮะ
ภาวะโลกรวนนะคะเป็นสิ่งที่เราผลักดันมาตลอดจนตอนนี้ก็มีกรมของตัวเองและ
อืม
กรม Climate Change กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราเป็นนางงามที่มีกระทรวงของตัวเองนะคะลูกนะ เราก็แล้วทุกคนผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง แล้วก็ทั้งนักธุรกิจองค์กรต่างๆ ก็ support เราอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้ ส่วนโครงการที่เราอยากทำก็ต้องขึ้นอยู่กับน้องๆ อย่างน้องๆหลายคนก็ suggest ในเรื่องที่เป็นเรื่องของขยะพลาสติกที่จะต้องระงับยับยั้งไม่ให้เกิดขึ้นก็โดยการใช้ถุงผ้าก่อน หรือว่าการใช้วัสดุทดแทน หรือนำขยะพวกนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นการ upcycling recycle แล้วก็ respect เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็น้องหลายท่านก็พูดถึงเรื่องของอากาศสะอาด แล้วก็พลังงานสะอาดที่เราจะส่งเสริมต่อไป ก็คงจะต้อง brainstorm กันอย่างจริงจังว่าน้องจะทำโครงการอะไร ถ้ามีโครงการอยู่แล้วเราก็อยากผลักดัน แต่ถ้ายังไม่มีเราก็จะเอาโครงการของรุ่นพี่มาลุยต่อเดินต่อไปด้วยกันเป็นพลังก้าวไปด้วยกันก้าวไปได้ไกลค่ะ
ในส่วนของโครงการของน้องๆอะค่ะที่จะคิดขึ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันมีผลต่อการเป็นผู้ชนะคว้ามงใหญ่
มันก็คือชนะตั้งแต่ทำโครงการละ จริงๆแล้วการได้มงกุฎเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ต้องหลายหลายอย่างรวมกัน ทั้งเรื่องของเสน่ห์เรื่องของการสื่อสารที่ดี แล้วก็มนุษย์เข้าใจในมนุษย์ด้วยกันหรือว่าแล้วมันใช่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมาะสมที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วอะเราดูที่หน้างาน แล้วก็คะแนนเก็บตัว การตรงต่อเวลาการมีวินัยนะคะ แล้วก็การแบบการ์ดไม่ตก นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีผลต่อคะแนนสะสมคะแนนเก็บตัวเพื่อจะเข้าไปสู่การคว้ามงกุฎแห่ง Earth Thailand นะคะ แล้วก็เป็นเกณฑ์เดียวกันที่จะไปคว้ามงกุฎ Earth ใหญ่หรือว่า Earth ประเทศ ระดับโลกได้ด้วยเช่นกันนะคะ
สำหรับ 12 คนที่ได้มาเราคิดว่ามีใครพอที่จะ สามารถไปคว้ามงใหญ่ได้บ้าง
โอ้หลายคนเลยค่ะแทบทุกคนเลยนะที่ยืนอยู่ตรงข้างหลังแม่น้องตอนนี้แม่ถือว่าทุกคนน่ะ แม่ต้องขอ set zero ตั้งแต่วันนี้เลยนะ
อืม
คือเรายังถือว่าเป็นเวลา set zero เลยยังไม่เข้าบ้านกัน เดี๋ยวเราเข้าบ้านในวันที่10 12 13 แล้วก็เริ่มเก็บคะแนนตั้งแต่วันที่เราเรียกถ่าย portrait นะคะ จริงๆแล้ววันนี้เราขอ set zero ก่อนนะคะ เพราะว่าคะแนนนั้นได้มาจากประชาชน
ครับ
นะคะ วันนี้ดูกันให้เรียบร้อยเลย เหมาะสมไหมล่ะแม่ภูมิใจมาก
ครับ
ส่งไปไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน
ครับ
สวยมาก
แม่น้องพอจะแบบพูดถึงกระแสตอบรับและก็ผลสรุปที่เราทำโครงการกับเวทีของเรามาแล้วก็คืนให้กับ
โอ้
ยังไงบ้างให้นิดหนึ่งเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเราได้เป็นนางงามเวทีระดับโลก
เราเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างเวทีนะ แล้วแม่ก็ทำมาตลอด อันนี้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการช่วยโลกเนี่ย เราต้องรักกันให้ได้ก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเวทีเราถึงได้จัดการ
อืม
เตะฟุตบอลนะคะของนางงามด้วยกันนะคะในแต่ละเวที ซึ่งเราก็ทำไปแล้วทำมีถ้วยเป็นของตัวเอง ซึ่งไปอยู่ในเวทีอื่นๆไปแล้วเรียบร้อย
อืม
ภายใต้การดูแลแล้วก็ไปรวบรวมมาโดย Miss Earth Thailand แล้วก็ก่อตั้งโดย Miss Earth Thailand แล้วก็ที่เหลือก็เป็น
อืม
เวทีอื่นก็นำไปเตะต่อได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำ CSR ในเรื่องของการทำพี่ใบตองก็ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็คอยแชร์คอย support กันเรื่อยๆ ถ้าวันไหนที่มีความช่วยเหลืออะไรใด ๆ เราก็พร้อมจะไปช่วยช้าง พลายนะคะศักดิ์สุรินทร์เราเองก็เข้าไปไม่ได้คือมองห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็คงต้องยื่นหนังสือแน่นอน เรา take action แน่นอน
อืม
นะคะ และการ take action ของเราเป็น positive action ค่ะ เรามีความส่งเสริมสนับสนุน เราจะไม่ได้ติเพื่อติเพื่อทำลาย แต่เราเป็นการติเพื่อก่อแล้วก็ป้องกันแล้วก็ support เต็มที่ค่ะ รับรองว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในองค์กรใด ๆ เราเชื่อว่าทุกคนก็ไม่สามารถปฏิเสธรอยยิ้มของพวกเรา และความร่วมมือของพวกเรา Miss Earth Thailand ได้แน่นอนค่ะ
ครับ
ดรน้องค่ะขออนุญาตถามถึงรางวัลสำหรับปีนี้
ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะก็คือมงกุฎก็ยังเป็นมันเป็น privilege ที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจตีเป็นมูลค่าอะไรเงี้ยแต่แม่ว่ามันเริ่มขลังแล้วล่ะ ทองคำแท้ 30 บาท หนักเต็ม หล่อนะแล้วก็มีพลอยบุษราคำแท้ของบางกะจะจันทบุรีบ้านเรานะคะแล้วก็มีมรกตแท้ซึ่งคนในโลกเนี่ยเขามองว่า Miss Earth Thailand อ่ะมีมูลค่าสูงเป็นระดับต้นๆเลยมงกุฎของ Earth Thailand แต่ว่าคนไทยอาจจะมองว่าอาจจะ จะรอเวลาเพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่ะตำนานมันต้องใช้เวลาในการสร้างนะคะก็อยากจะให้เป็น signature ก่อนนะคะการเปลี่ยนมงกุฎหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังขอให้เป็นสถาบัน Miss Earth Thailand ใช้มงกุฎทองคำแท้ไปก่อน นะคะทั้งหล่อทั้งตัวเรือนไปก่อนแล้วก็เรื่องของมงกุฎมีมูลค่าก็ครอบครองได้1ปีเนาะมันเป็นสถาบันเวียนแต่ครบ3ปีแม่จะมีเข็มกลัดทองคำให้กับรุ่นทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะสำหรับมงกุฎแห่งเอิร์ธดินน้ำและลมและไฟ ส่วนเงินรางวัลก็ที่ประกาศไปแล้วค่ะนะคะก็มีคนมอบของรางวัลแล้วก็เงินสดมูลค่า 500,000 บาทแล้วก็รวมทั้งเงินมงดินนมน้ำลมไฟซึ่งมีสถานะที่เท่ากันนะคะก็จะเป็นเงินสดพร้อมของรางวัล 100,000 บาทค่ะ นะคะ
หลายคนมองว่ามีแบบฝั่งผู้หญิงแล้วโอกาสในอนาคตจะมีแบบผู้ชายมาอยู่คู่กันบ้างมาหรือเปล่า
ถ้าวันหนึ่งโลกใบนี้มันไม่ได้เล็กลงเราคงต้องตัวโตขึ้นนะคะก็อยากจะมีทั้ง Mrs. Earth แล้วก็ Mr. Earth นะคะทีนี้ก็อาจจะต้องมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับกองแม่นะคะ Mother of the Earth ว่าเขาสนับสนุนให้เราสร้าง ให้มีองค์กรที่ใหญ่ขึ้นไหมนะคะถ้าเขาไม่ได้ติดขัดอะไรเราก็ยินดีทำแน่นอนค่ะ นะคะโปรดติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ ไมไมธีรดาเอี่ยมสำอาง Miss Earth Thailand 2023 ค่ะ หมายเลข1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสิน วรินทร์ภูผาแร่ Miss Earth Thailand 2023 หมายเลข 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพียรพิมบุญญาบุญเชิด Miss Earth Thailand 2023 หมายเลข 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 4 วาวา สุภัตราป้องจตุรัสค่ะ หมายเลข 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้มจิรพนากันหนุ่ม Miss Earth Thailand 2023 หมายเลข 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ Cora Hope Leo Miss Earth Thailand 2023 หมายเลข 6 ค่ะ
ถามตัวแทนแล้วกันค่ะ วันนี้ได้มาเป็น1ใน 12 คน รู้สึกไงบ้างคะ ขอตัวแทน1คนคนพูดก็ได้ค่ะใครก็ได้ลูก
หมายเลข 1ก็ได้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะในชีวิตที่ครั้งหนึ่งได้เป็นตัวแทนนะคะ เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด Miss Earth Thailand ค่ะ
แน่นอนแหละกันว่ามาเรามาประกวด Miss Earth อะเนาะมันจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีโครงการหรือมีอะไรสักอย่างที่อยู่ในหัวเกี่ยวกับเรื่องการรักโลก เราได้มีการเตรียมตัวในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ใครก็ได้
ใครก็ได้ลูกสลับกันสลับกันแบ่งกัน
แก้มนะคะ แน่นอนค่ะ ปัญหาที่แก้มเล็งเห็นคือปัญหาขยะ และแก้มผลักดันปัญหาขยะมาโดยตลอด โดยผ่านเพจ GG Green World ของแก้มนะคะ ก็อยากจะใช้สื่อจากพี่ๆมวลชนเนี่ยแหละค่ะช่วยกันผลักดันปัญหาขยะอย่างเร่งด่วนให้ทุกคนได้รู้จักและตระหนักค่ะ
ปัญหาขยะที่เราว่าที่เราจะต้องแก้ตรงเร่งด่วนนะคะมัน
แน่นอนค่ะ ปัญหาขยะนะคะ มันเกิดจากฝีมือมนุษย์ของเราเลย แล้วเราไม่สามารถที่จะกำจัดได้หมด แต่เราสามารถลดและไม่สร้างขยะได้ในปัจจุบันหนึ่งคือตระหนักและรู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาโดยการแยกขยะที่ถูกวิธี ตระหนักด้วยจากที่ตัวเรา เราเริ่มจากการใช้แก้วส่วนตัว ใช้ถุงผ้าของเราเองแค่เนี้ยค่ะ ขยะพลาสติกก็ลดลงได้แล้วจำนวนหนึ่งค่ะ
และสำหรับสาวๆคนอื่นขอเป็นคนอื่นนะใครก็ได้นะที่ยังไม่ได้ตอบนะลูก คาดหวังกับการมาประกวดเวที Miss Earth มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับออมเองนะคะ มั่นใจว่าเราคาดหวังมาก ๆ ที่จะไปถึงมงใหญ่ แล้วก็คาดหวังว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลง มีส่วนช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้มันดีขึ้นได้ค่ะ สิ่งแวดล้อมมันก็จะดีขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
และความพร้อมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ใครก็ได้
ความพร้อม
ใครที่ยังไม่ได้ตอบ
ความพร้อมตอนนี้นะคะ หมายว่าทุกคนที่มาในวันนี้ สาวงามทุกท่านเลยที่เข้ารอบและไม่ได้เข้ารอบทุกคนมีความพร้อมหมด แต่พวกเรานะคะเป็นตัวแทนของทุกคนเองค่ะ ที่จะเข้าไปทำกิจกรรมของกรไม่ว่าจะเป็น onsite ออนไลน์หรือว่าพวกเราจะ go to ไปเวียดนามด้วยกันนะคะ พวกเรามีความพร้อมอย่างแน่นอนค่ะ และอยากให้ทุกคนติดตามพวกเรานะคะ
สุดท้ายอยากให้ฝากขอกำลังใจแฟนๆนางงาม
ค่ะ ฝากเวที Miss Earth Thailand ด้วยนะคะ พวกเราทุกคนจะร่วมกันเปลี่ยนโลกใบนี้ให้สดใสเหมือนเดิมค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะต่อไปน้องเออใช่เออ
ฝากแฟนๆหน่อย
งั้นฝากแฟนๆทุกคนนะคะที่ดูอยู่แล้วก็ชมอยู่ ขอให้ support เรา Miss Earth Thailand กัน แล้วก็เรามาช่วยทำให้โลกเราใสสะอาดดีกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กิฟต์ภูริตากรสุขสุขค่ะ Miss Earth Thailand 2023 Number 7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ กีตาร์ชนัดดาววงสมบัติ Miss Earth Thailand 2023 Number 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ บิว การชนกสาถี Miss Earth Thailand 2023 หมายเลข 9 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยัสมิน สโลชิน ธัญญานนท์ Miss Earth Thailand 2023 หมายเลข 10 ค่ะ
สวัสดีค่ะ พิงค์ชวลักษณ์หมุนเหลี่ยมนะคะ Miss Earth Thailand 2023 หมายเลข 11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 12 นะคะ แนนปิยมนวินยง ผู้เข้าประกวด Miss Earth Thailand 2023 นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้สาวงามทั้งหมดแล้ว 12 คน ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้พวกเราทั้ง 12 คนด้วยนะคะ
จากกลุ่มเมื่อกี้เขามีหนึ่งคนที่มีโครงการเป็นเรื่องเป็นราวเลยกลุ่มเรามีใครที่แบบมีโครงการที่พอจะแบบ
present ได้บ้าง
present ได้บ้าง
มีไหม
มีไหม จริงๆแล้วหนูก็มีโครงการจากรุ่นพี่ค่ะ นั่นก็คือพี่ใบตองจรีรัตน์เพชรสม ซึ่งหนูเนี่ยก็ได้เข้าร่วมโครงการกับพี่ใบตองนะคะ ซึ่งโครงการนี้มันมีอยู่แล้ว แล้วหนูก็อยากที่จะสานต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อยาก
ของบิวนะคะจะไม่ใช่การสานต่อจะเป็นการสร้างใหม่ อยากส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาเดินป่าหรือทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยดูค่ะ
ทำไมเราถึงสนใจที่จะแบบว่าทำโครงการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
คือ <coughs> โทษทีนะคะ <coughs> มาค่ะ <coughs> คือมันได้ประโยชน์ก็คือหนึ่งก็คือจากทาง Miss Earth Thailand อยู่แล้วค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อม2เนี่ยจะเป็นเหมือนกับการกระจายรายได้สู่แบบว่าชุมชนมากขึ้นค่ะ ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นเลยการที่มีแบบกิจกรรมพวกแบบว่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยบีมองว่ามัน positive ทุกทางเลยค่ะใช่
แน่นอนแหละการขึ้นชื่อว่าการประกวดเนาะนอกเหนือจากโครงการที่เราจะต้องมีการทำเพื่อ present ให้กับ ตัวคณะกรรมการแล้ว ความพร้อมในเรื่องของการเดิน body ทุกอย่างมันต้องมีอันนี้เราเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างคะ
เตรียมพร้อมได้ค่ะ ก็มีการฝึกฝนค่ะ แล้วก็ให้ทางพี่เลี้ยงนะคะก็ช่วย train เป็นตัวด้วยค่ะ
ก็คือทุกวันนี้ก็คือยังมีการซ้อมเดินซ้อมอะไรปกติ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะอย่างเมื่อคืนก็ยังซ้อมอยู่
แล้วส่วนอื่นล่ะคะความพร้อมที่เราต้องไปเวียดนามด้วย มีการเตรียมตัวอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
แพ็คกระเป๋าไว้แล้วค่ะ
ดรน้องได้บอกหรือเปล่าว่าจำกัดน้ำหนักด้วยนะ
อุ๊ยจริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น อ่ะแต่ละคนเป็นไงบ้างคะความพร้อมหนูก่อนอะไรก็ได้
หนูเหรอคะจริงๆก็เตรียมความพร้อมมาเยอะมากค่ะเพราะมั่นใจในตัวเองสูงมาก
ค่ะส่วนหนูนะคะก็เตรียมความพร้อมนะคะในด้านความรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็น้องพิงนะคะ ก็พร้อมที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆในทุกๆด้านนะคะ เพื่อไปคว้ามงใหญ่ Miss Earth Thailand
อยากจะรู้เหตุผลเหมือนกันเนาะว่าแบบทำไมสาวๆถึงเลือกลงประกวด
เลือกลงประกวดเวทีนี้ หลงเสน่ห์อะไรกับเวที Miss Earth Thailand
ถูกต้อง
ค่ะที่หนูเลือกลงประกวดเวทีนี้นะคะ เพราะว่า
เสียงดัง
ดัง
ค่ะ ที่หนูเลือกลงประกวดเวทีนี้เพราะว่ามีรุ่นพี่ในคณะค่ะ คือพี่สตังค์นั่นเองค่ะ แล้วก็หนูชอบเขามากๆ แล้วก็อยากจะทำเหมือนเขาค่ะ
ค่ะแล้วคนอื่นมีใครจะเสริมไหมคะ
ถ้าอย่างแนนนะคะแนนคิดว่าการที่มาประกวดเวทีนี้เนี่ยจะทำให้แนนมีกระบอกเสียงที่ดังขึ้นนะคะ สามารถที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนนะคะ เข้ามาแบบอนุรักษ์ หรือช่วยดูแลปัญหาสิ่งแวดล้อมของเราได้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้โลกเรานั้นสดใสได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับบิวนะคะก็คือจริงๆชอบ adventure มากก็เลยอยากเชิญทุกคนที่แบบยังไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้อะลองมาเปิดโลกใหม่กับพวกเราไปด้วยกันนะคะ
สุดท้ายอยากให้ขอกำลังใจ แม่แม่แฟนนางงามหน่อยค่ะ
ค่ะหนูก็อยากจะขอกำลังใจจากแม่แม่แฟนนางงามนะคะ ให้พวกเราเหล่าสาวงามมิสเอิร์ธทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วพบกันค่ะ
ส่งขนมมาด้วยนะ
<laughs>